สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมาแว็กกำจัดขนให้เพื่อนๆดูนะครับ ยี่ห้อที่ผมใช้ก็คือยี่ห้อนี้ครับ เขาก็จะแถมวิธีการใช้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์การใช้มาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างครับ ภายในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีฝาให้2ชั้นนะครับ นี่เนื้อแบบนี้ครับ
ขั้นแรกเขาก็บอกให้ลงแป้งก่อนนะครับ ก็ทาแป้งไปเลยครับ จากนั้นนะครับก็นำแว็กมาทาด้วยครับ ให้ทาตามขนนะครับ แปะลงไปเลยนะครับ แล้วก็รีดครับ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เตรียมตัวดึง นี่ครับเพื่อนเพื่อนๆจะได้ลักษณะนี้
มันจะมาพร้อมกับตอเลยนะครับนี่หลุดทั้งตอนะครับ ไม่ได้หลุดแค่ขนนะครับนี่รากก็จะหลุดออกมาด้วยนะครับ